ฉมบ หรือ ทมบ เป็นผีไทยชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในกลุ่มผีร้ายหรือผีเลวให้โทษ และนับว่าเป็นผีรุ่นเก่าที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนัก บางแห่งก็ว่าคือผีปอบ ตามคติชนเขมร เพราะชื่อมาจากคำเขมรว่า ฉมอบ แปลว่าหมอตำแย ผีชนิดนี้ปรากฏอยู่ในพระอัยการเบ็ดสริตมาตราที่ 157 ตราขึ้นเมื่อพ.ศ. 1767 และปรากฏในพระอัยการลักษณะรับฟ้อง ประมวลกฎหมายตราสามดวง ซึ่งตราขึ้นช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยความที่ฉมบเป็นผียุคเก่า ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะไม่ชัดเจน เพราะเอกสารแต่ละแห่งให้ข้อมูลไม่ตรงกัน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 ระบุลักษณะของฉมบไว้ว่า ผีผู้หญิงที่ตายในป่า และสิงอยู่ในบริเวณที่ตาย มีรูปเห็นเป็นเงาๆ แต่ไม่ทำอันตรายใคร ฉมบ หรือทมบ ก็ว่า ส่วนอักขราภิธานสลับ พ.ศ. 2411 ระบุลักษณะของฉมบไว้ว่า คนมีผีจะสือ ผีตะกละ เข้าสิงอยู่ในตัว มันย่อมอยากกินสิ่งของที่โสโครกเป็นต้น ส่วนสารานุกรมภาษาอีสานของปรีชาพิมพ์ทอง พ.ศ. 2532 ระบุว่า ผีปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งสิงอยู่ในตัวคน มีหลายชนิด คนที่ชอบกินของดิบ เช่น กบดิบ เขียดดิบ กลางคืนมักจะออกหากินมีแสงออกตามจมูกสีเขียว พวกหนึ่งเรียกมนต์แล้วปฏิบัติตามครูสอนไม่ได้ มนต์เกิดเป็นผี กินคนอื่นไม่ได้ก็กินตัวเอง เรียก ปอบมนต์ อีกพวกหนึ่งไม่ได้เรียนอะไร แต่พี่น้องเป็นปอบ เมื่อพี่น้องตายไปแล้ว ปอบเข้ามาสิงอยู่ในตัว ปอบชนิดนี้เรียกปอบเชื้อ ปอบทุกชนิด หมอมนต์เขารักษาได้หาย และเอกสารยุครัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็จัดให้ฉมบพร้อมผีอีก 10 ชนิด เข้าข่ายของความหมายว่าปีศาจ